พี่ยักษ์ที่บอกว่ารักน้องก่อนฮอดร้านอาหารนะว่าขัวสะพานหัวสะพาน ตลาด ป้าคือมาติดคักแท้ล้อรถ โอ้ รถแล่นไก่โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นสีหอมนะเข้าไปนี่สีหอมบุรีเจ้าอนุวงศ์นะครับหันหน้าออกแม่น้ำโขง ยางหัวเธอที่สองครับ เฮ้ยโดย โค้ง
เอาโค้งหันหน้าผู้ใด
ได้จอดน้ำจอดยาง กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนออกเดินทางนะฮะแวะกินอาหาร ริมถนนก่อนมีอย่างแน่นี่อันนี้ปิ้งเป็ดบ่นี่นะ โอ้ปิ้งไก่ โอ้เป็ดปิ้งเป็ดมกหยัง มกปลากด มกปลากดเดี๋ยวเฮาเบิ่ง ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกแล้วก็ซีนหมู ซีนหมูแล้วก็ส้มนะฮะ เอาอู้กำลังย่างเลยนี่ ย่างฮ้อนๆเนี่ยอันนี้มีผู้ใดเอาแล้วบ่นี่
บ่มีผู้ใดเอา
บ่โอ้อยากกินอยู่ขายอันเท่าใดนี่
อันนึง10,000
เอา สองอัน
กินน้ำเดียวเอาข้าวเหนียวนะ
สองอันกับข้าวเหนียวนี่หมูปิ้นนี่สามชั้นปิ้น น่ากินมากร้านนี้เอสแบบสดๆเลยนะ ร้านอาหารบอบบี้ น่าจะเป็นซื้อลุเนาะบ๊อบบี้นี่เนาะ เอาฮ้อนๆให้อายเด้อให้เฮ้าสองอันโอเคเนาะบ๊อบบี้อันนี้บ๊อบบี้น่ะ
อันนี้ มิตรพอ
อ๋อบ๊อบบี้เป็นอาย เป็นอาย เอาไส้กรอกอันนึง ปรากฏเนาะนี้เนาะ
โดยปิ้งปลากดปลาน้ำลี
โอ้ไม้เท่าไดอันนี้
50,000
ไม้50เนาะเอาวะเนี่ย กินบ่ป่า ปรากฏปรากฏ
ปลากดหมดน้ำลี
น่ากินอยู่นะไส้กรอกอันนึงปรากฏอันนึง ป้าเดี๋ยวเฮาเอาไหมอุ่นๆก่อนไส้กรอกก็เอาฮ้อนๆแล้วเด้อ โอ้อุ่นฮ้อนๆอุ่นทั้งพี่ดีกว่า นี่ เอายืนอุ่นอยู่นี่แหละ นะ ชี้เอ็นให้ป่ะ ปรากฏว่าอันนี้ปรากฏว่าปรากฏนะฮะแล้วก็ไส้กรอก ส่วนของปาดนี้เมนูประจำเพิ่นครับ ข้าวเปียกครับข้าวเปียกโอ้ยังฮ้อนเลย โอ้ร้อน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  มันระวังกลางอ่ะ
อ๋อ
ไหน
แซ่บเนาะ ก็จะใส่หัวไข่
ออกมัน
งัดใส่ท้อง
ออกมัน
ไม่ใช่หอมเครื่องเทศ
เอา
ไม่เจียวแล้ว
ขอบคุณครับขอบใจขอบใจนี่มีแจ่วพร้อม ได้แจ่วพร้อมเขากำลังจะลุกไปหาแจ่วพอดีเลย แม่ค้ากับจัดแจ่วมาให้เฮาเลยนะฮะ
แซ่บเนาะ
เอา โอเคฮะ
เจียวก็แซ่บ
เดี๋ยวกินเสร็จเฮาออกเดินทางต่อ แจ่ว จำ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  น้องปาดรถเป็นอะไร รถเป็นอะไร ยางซอด <laughs> โอ้ยดีเดี๋ยวเบื้องก้อนฮะยางหัวครับ เอาซ่อมอยู่ฮะ น้ำสั่น สั่นตั้งแต่ตอนมาแล้วล่ะ ไป ออกเดินทาง เส้นทางการเดินทางเฮายังอีกยาวไกลนะครับ เฮากะจะเข้าไปที่ตัวเมืองนะครับตัวเมืองเฟืองแท้ๆเลยนะฮะเอ้ยรู้สึกว่าเนี่ยหน้ามันสั่นๆเนาะ เอาได้อยู่ โอ้อยู่นี่มีร้านอาหาร เป็นตู้บ้านนา ตู้บ้านนา อยู่เมืองเฟืองนี่เปิดอย่างก็ได้ขาย คุณอะบ้านนาเลสเตอรอง ทุ่งนาเป็นสีเขียว รวงข้าวก็ออกรวงแล้ว รวงข้าวรอเขียวเก็บเกี่ยวกลางนา ตูบอยู่นี่ทันสมัยเนาะ ลบไม่สู ฮอดแล้วเมืองเฟืองนะครับเฮาเข้ามาอยู่ที่ตัวเมืองเฟืองแล้ว เมืองเฟืองนะครับนี่คือเมืองเฟืองแท้ๆเลยนะครับบ่แม่นว่าตูบอยู่ข้างน้ำเด้อ เป็นตัวเมืองนะครับสามารถที่จะเข้ามาเลือกซื้อหาสิ่งของใดอยู่ในเมืองแห่งนี้ เมืองเฟืองนี่ก็ขึ้นตรงต่อแขวงเวียงจันทน์นะ น่าจะเวียงจันทน์แหละ เมืองเฟืองวังเวียงนะครับแขวงหลวงนครหลวงเวียงจันทน์ มีร้านค้าร้านขาย เยอะแยะมากมายเลยนะครับเมืองใหญ่ได้นี่บ่แม่นเมืองน้อยน้องป้าโอ้โหเมืองใหญ่อยู่เนาะ เฮาก็หิวนอน มื้อเช้านี้รู้สึกว่าจะตื่นมาใส่บาตรแต่เช้ามันหิวนอนอยู่ อ้ายกาแฟบ่ ซ้ายมือเป็นคิวรถนะฮะเป็นคิวรถเมืองเฟือง เป็นเมืองนะฮะถ้าตรงซื้อไปนี่นะครับตรงไปจนสุดนี่สิไปไส้แดน ประเทศไทยเลยครับ ออกไปช่างชนะคามนะฮะ สุดชนะคามเลยเนาะ มันก็เป็นตะไปอยู่ได้ล่ะแต่ต้องปรึกษาน้องปาดก่อนว่าเพิ่นจะ ร่วมทริปไปกับเฮาบ่ <laughs> เพิ่นจะร่วมทริปไปกับเฮาบ่ นะถ้าเพิ่นบ่ร่วมทริปเฮาก็สิได้แยกกันบ่
เจ้าลงนี่เลยครับ
<laughs> ว่า
โอ้ไปเดียวแหละมาเดียวก็
กะ ไปน้ำเดียวหั่นล่ะ
นี่ละ เอออ่ะพอ
ไปด้วยกัน
เรื่องเฟืองละ
มาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ย เอาละเขาเลือกเส้นทางแล้วบัดนี้ นี่แหละทางนี้แหละ <laughs> น้องปาดวะ น้องปาดวะ เลือดสุพรรณคนสุพรรณไปด้วยกันอยู่แล้ว เอาครัวกะข้ามได้เทละขั้นฮะให้ขั้นทุนมาก่อนเป็นครัวเล็ก ครัวเล็กนี่ มาจากกำแพงนคร รถเก่งก็จะสโลว์จักหน่อยหนึ่งนะครับ บาย โอ้เป็นแผ่นเล็กอยู่ตัวนี้10 ล้อเข้าได้อยู่บน เบื้องนี้ขนาดมอเตอร์ไซค์ไปรถยนต์ก็ต้องได้จอดให้นี่ รถยนต์ต้องจอดให้เราคุณต้องจอดให้เรานะครับ มันก็เป็นแค่ช่วงคอสะพานครับ นี่ออกมากะทางเรียบเหมือนเดิมนะครับ แต่หนทางข้างหน้าจะเป็นจังใดนั้นกะ ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้ มุ่งหน้า ไปไหนดีล่ะทางชนะคามหมดแล้วฮะ ชนะคาม ไปเลียบโขงกันเบื้องบรรยากาศเลียบแม่น้ำโขงถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ใช่รถลากรถเมล์รถไฟรถตะลีมขี่ไม่ได้ ชาวบ้านหวังรวยถูกหวยกันใหญ่เส้นทางการเดินทางนะครับกะแวะซื้อสุดสายเลย แวะกินซะก่อน กันออกปาดนะฮะเราตัดสินใจกันแล้วว่าเราจะไปเส้นนี้นะฮะเส้นนี้มันจะไปออกบริเวณชนะคามนะครับตรงข้ามกับ
แม่
อำเภอปากชมจังหวัดหนองคายนะฮะ แล้วเราก็จะลัดเลาะโค้งไปนะฮะ
หลักแล้ว
ลัดเลาะโค้งไป ที่เวียงจันทน์
เจ็บมือ
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ใช่รถลากรถเมล์รถไฟรถตะลีมันขี่ไม่ได้ เห็นบอนี่เฮ้ย คุณนะ เอาละฮะ โอ้รถคันนี้เสียงดังคัก <laughs> เอาเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเฮาค่อยว่ากันเฮาจะประเมินเส้นทางไปเป็น
ระยะระยะ
ระยะระยะนะฮะโอ้แสบตา แว่นตาใส่วะ
สนใจใส่แว่นตาเราไม่ได้ใส่เลย
สนใจใส่แว่นตาวะ นะแล้วก็เดินทางต่อได้ยังมากินอ่ะ
เจ็บมือ
ขนมโอ้ขนมโกยเอา เติมน้ำมันคนเสร็จแล้วก็เติมน้ำมันรถ เอาเต็มถัง รอวะนี่รูปหล่อได้นี่ อันนี้บ้านหยังพระเอก
น้ำมนต์
ฮะ
น้ำมนต์
หน้ามน บ้านหน้ามนเนาะโอเค เอา
มานามนขนอ่อนวะ
บ้านหน้ามน
<laughs> มันหาแล้ว
บ้านหน้ามนเนี่ยหน้ามนนี่คนว่าจังไหนฮะคนกับรูปหล่อเอาป้าขึ้น เติมน้ำมันไป60,000 ลิตรละ 23,000 ลิตรละ23,000 23กับประมาณ โอ้40แล้ว เอาแล้วนะครับเอาออกเดินทางต่อนะฮะ ไป บัดทีนี้ เมื่อยกับเมื่อยเมื่อยก็ต้องเดินทางต่อนะครับ หยุดอยู่ซื้อๆบ่ได้เด้อบ่ฮอดสายโอ้ลูกพีเอ็ดอย่างน้อนี่เนาะ เอาไปโอ้ภูเขาข้างหน้าคุณครับเราจะไปทั้งพุ่นละไปสุดชายแดน ประเทศลาวนะครับติดกับ เมืองปากชมนะครับบ้านปากชมอำเภอปากชมจังหวัดหนองคาย รวงข้าวรอเคี้ยวเก็บเกี่ยวกลางนา โอ้บอนนี้เนาะอ๋อไอ้ฮู้จักละ
เข้ามาเป็นอย่าง
อันนี้คืออย่างอ่านเนอะ
เชิญร่วมบุญทอดผ้ากฐิน
เพิ่นสามัคคีเขาเคยเห็นอยู่วัดนี่ เขาเคยประชาสัมพันธ์อยู่นะ
วัดสังสินไซ โพคาราม
เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์
บ้านผาสัง
อ๋อ
มันมี
มีกำลังสร้างพญานาคเห็นบ่นี่
ก็องค์ใหญ่แท้
องค์ใหญ่เลยอ่ะกำลังสร้างพญานาค บ้านเรา ยกมือสาธุแล้วก็
สาธุ
ขอให้เดินทางปลอดภัยสาธุสาธุปลอดภัยทุกคน
ขอให้เดินทางปลอดภัยสาธุสาธุปลอดภัยทุกคนทั้งขาไปขามาสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุ
สาธุ
มีโอกาสได้กายมา
ขอให้มีความ
เอาเดินทางต่อนะฮะ ภูเขาแบบสูงมากเลยเนาะ สูงนี่หลีเนาะภูเขาเนาะ ภูเขาเป็นหินปูนแบบสูงๆเลยอะ สูงนี่หลี เอาไว้อยู่ข้างบนสูงแล้วอยู่นี่สูงไปอีก สูง ที่บอกว่ารักน้อง ลมหนาวพากินเศร้าลอยลอง โอ้มีถั่วน้ำ มีถั่วด้วยเป็นร้านอาหาร ก่อนฮอดร้านอาหารนะว่าหัวสะพานหัวสะพาน ตลาดหัวสะพาน ไปครับอีก50 กิโลเราถึงชายแดนครับ อยู่แม่น้ำโขงฮะ ชาวเมืองยังนี่มังปาด เมืองมื่นอ๋อเมืองมื่น โอเคเขาเข้าเมืองมื่นแล้วนะครับ เมืองมื่น โอ้ สวยมากๆเลย รวงข้าว เริ่มจะเป็นสีทองแล้ว เอาใกล้จะเข้าใกล้แม่น้ำโขงแล้วนะครับ ที่นี่ที่ไหน บ่
เมืองมืด
อ๋อเมืองมื่น โอ้ฮอดแล้วครับเมืองมื่น เมืองมื่นโอ้โหปิงปิงยางยาง เมืองมื่น เมืองมื่นแม่นแล้วเมืองมื่น ไหนๆได้ผ่านมาแล้วเดี๋ยวขี่เข้าไปเล่นทั้งนี้ก่อน ชมบรรยากาศตลาดสดฮะป้าผู้สาวสาวมีเมียนนั่นเนี่ย อ๋อ ทางพุ่น ขายของ เขาขายยังกัน น้องปะ เดี๋ยวน้องปะพาน้องปะมาพี่ โอ้ อันนี้ทางเข้าตลาดบ่เนี่ย
ตลาด
GN โอ้
เวียงจันทน์
รถมันเข้าได้ตี
ไร
<laughs> รถมัน
น้อยอย่างไหม
ให้ยางบ่โอ้
ไม่กันน้อยอย่าง
เอาวนออกตัดละทางตันละ น่ารักแท้เด็กน้อยแถวนี้ เนาะ น่าจะเป็นชนเผ่าฮิวเมียนเนาะ อันนี้เป็นขนส่งนะเนี่ย ขนส่งสถานี ขนส่ง เมืองหมื่น
ตลาดโนนไฮ
ตลาดนนให้เมืองหมื่น
เมือง
โอ้
ตลาดใหญ่เกิน
มะชูมะชูมะคู
ชู
มักชู
ชู
มักชู
ชู
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
รถมาจากเวียงจันทน์เนี่ย มาเมืองมื่น ไปข้ามไปดีกว่า โอ้ ร้านตำโบยย่ำจีน เป็นเมืองที่การค้าขายดีนะเนี่ย การค้าการขายเศรษฐกิจดี เจริญมากเจริญนะนี่ถือว่าเจริญ มีชนเผ่า มีชนเผ่าอาศัยอยู่ เอา ออกจากเมืองมื่นมาเฮาก็มาเจอถนนจังซี่แล้วบัดนี้ มันขี่ยากอ่ะ มันกุบกับกับกุบกับกับ เล่นได้บางเศร้าเนี่ย โอ้ย มันป้าคักๆเอาแต่บัดนี้ เฮาเริ่มเห็นกลิ่นอายของความเจริญแล้ว
อุ้ยทางอย่างน่ะ
ไอ้ตีมันภาพลวงตาหรือเปล่า ฮะ
เพราะว่าทางอย่างไอ้แค่
ภาพลวงตา
ทางอย่างแน่นอน
ตี
อี
ใส่
นี่นะ เรารอดตายแล้วลูกแม่
โอ้แต่ว่านครหลวง
เราจะไปอาบน้ำให้นะ
เวียงจันทน์อีก100 กิโลนะ
โอ้
ทางลาดยางโอ้ยมีแห้งดิวันนี้โอ้ไม่แท้พุ่นอ่ะป๊าดเขาลาดงามแท้ โอ้โห คุณละไปเอ็ดยังอยู่พุ่น
จัน ธนาคาร
ฉันเลยไปทำอะไรอยู่นู่น
เนาะ โอ้ดีเจย้
โอ ย
ทางเข้ามาทางคุณเนาะ
โอ้ สิบไปยักเธอ
เขาออกมา
โอ้เฮาหูแล้วล่ะเฮาก็สิบไปอีก
สวรรค์บนดินชัดๆที่ทางไปละ
โอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งทางแหน่พุ่นน่ะ โอ้ทางงามแท้
ทางที่จะเป็นไฟ
แล้วไปยางทางพุ่น โอ้ย
ที่ทาง
100 กิโลกับบริยานดอก
ทางนั้นโหด
ทางไป
โหดโหดเลย
เมืองมื่นเนาะ
แม่น
มื่นนี่เลย
มือลื่น
มื่นลื่นล้มไม่เลย
ลื่นล้ม
เอาติดตามเส้นทางการเดินทางต่อนะอีก100 กิโลเขาจะเข้านครหลวงเวียงจันทน์ดีกว่า ด่านสากล ด้านสากลทั้งพุ้นเมืองปากชม อำเภอปากชม ทางพุ้นแหละ เอาขี่มาเบิ้งซื้อ
เนี่ยมีบัก
เดี๋ยวมีบัก
อ๋อมีบัก
ขนานยนต์นี่ มีบักขนานยนต์ ฮัลโหลประเทศไทยฮัลโหลโอ้ย
แหลน
ฮัลโหลฮัลโหลพูดอ่ะมีภูเขาเฮาเคยขี่รถผ่านอยู่ตัวทางนี้นะตอนไปเชียงคานนะ
อ๋อแม่น
ตรงนี้แหละ
เขาเคยผ่านอยู่
อันนี้เป็นบักใส่รถ10 ล้อเลยล่ะเนี่ยเขาจะขนส่งของข้ามไปขายทางพุ้นทางพุ้นมาขายทางพี
เจ้าน่าจะ
ซับกัน มีเรือโดยสารพร้อมอ่ะ มีเรือโดยสารพร้อมแสดงว่า เป็นด้านข้ามเลยนะเนี่ย มีเรือโดยสารพร้อมเห็นป่ะ มีเรือโดยสารแสดงว่าตรงนี้ก็ ข้ามได้
อืม
ข้ามได้โอ้รถเทเลคมตัวนี้ ไปต่อ พุ่นอ่ะทางพุ่นเขาเอ็ดเหลืองพุ่นอ่ะว่าแสดงว่าเป็นด้านข้ามเลยจุดตรงนี้น่ะ
อ๋อเป็นด่านท่าเรือเลยเนาะ
อ๋อเป็นด้านท่าเรือข้ามเลย
สิ
ข้ามไปไทยเลย ข้ามบ่ล่ะ เอาละครับตอนนี้เฮาย่างขับรถอยู่บริเวณเลียบแม่น้ำโขงนะครับฝั่งสปป.ลาว เฮาจะมุ่งหน้าผ่านหลายๆเมืองที่อยู่ใน ฝั่งนี้นะครับ เมืองข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็นเมืองสังทองนะฮะฝ่ามือน้ำโขงครับฝั่งไทยช่างพุ้นครับไกลๆนะฮะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไทยเราตอนนี้ก็เชื่อมโยงกับมือถือผมไปที่เรียบร้อยแล้วคุณอะภูเขาทางพุ้นคือภูเขาทางประเทศไทยนะฮะ ปาดมันคือมาติดคักแท้ล้อรถนี่ ปาดข้างหน้าครับดินสไลด์ครับ ดินสไลด์ โอ้โห นี่ ก่อนบักใหญ่หนึ่งพุ่นอ่ะ โอ
ขายเลย
้ รถแล่นไก่โอ้โห
ขายทางฮะ
พังหมดเลย ดีแต่ผมมีรถนะ
ทางอยู่
ดีแต่ผมมีรถมา เลาะไปครับริมแม่น้ำโขงครับ จักอยู่มองไหนละเอาละครับความวุ่นวายเริ่มขึ้นอีกแล้ว เราจะเจอรถล่า อย่างหลายเลยนะ โอ้ รถหลายโคตรเลยนครหลวงเวียงจันทน์ครับถึงแล้วครับ รถเยอะมากเลยเงี้ยมือแรงนะเดี๋ยวเราจะขี่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปมองแคมของกัน ไปทางไหนแหละบัดนี้ <laughs> ฮะ เฮากับบุฮูว่าเฮาจะไปเส้นทางใดนะ รถติดน่ะ เราก็เจอกับรถติด ตรงไปเขาว่าไปซีไข่เขาอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ซ้ายมือนี้นะอยู่แนวกินหลาย มอเตอร์ไซค์ก็หลายรถยนต์ก็หลายมีแท็กซี่ด้วยนี่แท็กซี่ โอ้ตอนนี้เฮาก็อยู่เลาะๆริมแม่น้ำโขงอยู่นะครับ เลาะแคมของอยู่ สีไข่นี่ไก่ปิ้นไก่ปิ้นไก่หมุนไก่หมุน จะได้กินเนาะ หรือว่าเฮาหิวเขาอะ <laughs> เฮาใส่พลังงานกันมาเบิดมือกินข้าวแค่ อยู่ที่เมืองเฟืองเชื่อเดียวเลย เข้ามาในตัวเมืองแล้ว เอาละเฮาหาทางไปริมแม่น้ำโขงครับ จากอยู่เมืองไหนล่ะผมกะ เดี๋ยวจะ ขี่ตรงๆไปก่อนครับ เวียงจันทน์ เอาละฮะเฮามาฮอดแล้วนครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้เฮาอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับ โอ้โห มีบอล จอดรถ จุดตรงนี้ทางใต้คืออย่าง ทางใต้คืออย่างทางพุ้นน้ำน่าจะท่วมนะ
เนาะ
น้ำท่วม ถ้าเฮาฟากรถแล้วเฮาสิไปใสเท่านั้นแหละ ไป ทางใต้นี้น่าจะน้ำท่วมนะ คุณอ่ะ คนยังเยอะเลยนะครับคนยังหลายเลย กะเป็นเมืองหลวงนะเป็นเมืองหลวงของสป.ลาวนะครับเป็นธรรมดาที่ผู้คนจะ ทั่วสารทิศเลยอ่ะนะฮะทั้งรวมถึงนักท่องเที่ยวกะหลั่งไหลกันมาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้นะฮะ จุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิว โอ้โหน้ำท่วมหมดเลยอ่ะ ตะกี้มันจะมีมองเขาให้ขี่ม้าอยู่ใต้ น้ำท่วมหมดเลย น้ำโขงขึ้นรถพีหรือมั้งนี่
นี่เลย
ขึ้น
ทั่วหมดแถวนี้
ท่วมเบิดแถวนี้ท่วมเบิดเท่าก็จะเข้าไปพุ้นไปเบิ้ง ดูมันเป็นยังไง
เด้
เขาให้เข้าไปอยู่บ่ คุณอ่ะ น่าจะเข้าไปบ่ได้ดอก มันก็เป็นสวนสนุกมองนี้น่ะ ตอนที่น้ำมากอะเต็มอยู่นี่บ่ได้เรียน ช่วงนี้กะ เข้ามาได้ละโอ้เป็นสวนสนุกครับ เขาจะเข้ามาอย่างนี้ เข้าบ่ได้เลยนี่อันนี้น่าจะเป็นสีหอมนะเข้าไปนี่สีหอม เดี๋ยวเราเลาะมันนะพี่ก่อน โหนะยูนกินนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คนย่างหลายเลยอ่ะเพราะว่าคนล่างไหลกันมาเที่ยว ริมแม่น้ำโขงนะครับของอยู่ของกินนี่โคตรเยอะอ่ะโคตรเยอะโคตรหลายรถกันแน่นเอียดจักมีงานอย่างเห็นว่ามีงานบุญแข่งเรือเห็นว่า ไปครับตรงไปก่อนครับ ตรงไปนะ คนอย่างเยอะทางใต้ก็มี ตลาดด้วยกันฮะ โอ้คือสิบได้ย้างเนาะ <laughs> ตอนที่น้ำมาน้ำกะท่วมฮะน้ำท่วมแถวนี้ ซ้ายมือเป็นอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์นะครับหันหน้าออกแม่น้ำโขง เอาละครับเราเจอปัญหานะครับยางหัวเทือที่สองครับ โอ้สำคัญก็คือเขาจะหาร้านปะได้ใสแบบนี้ น้องปราดมาค้ำเลย โอ้น้อมกับหัวเลย แล้วมันก็มาหัวมองนี่
ดีแล้วมันยังมาหัว
หัวในเมืองแต่มันจะมีร้านบ่ล่ะ อ๋อนี่ตลาดเสาเดี๋ยวเฮาลองถามวินแถวนี้เบิ่ง วินแถวนี้เบิ่ง ยางหัวไปปะได้ใส่ตาบใส่
ต้นน้ำสายใหญ่เลย
พวกคำสาใหญ่บ่
เออหัวโค้งพอดีเลย
โดย
แล้ว
โค้ง
เต้าโค้งทั้งหน้าพอดี
โอเคโอเค
โค้งน้ำสายใหญ่ทั้งหน้าพอดี
โอเคโอเค ขอบใจขอบใจ เอาพี่วินครับเอาได้พี่วินใจดี ยางรั่ว หัวกับมาหัวตอนคืนอีก กกสาเด้อป้าเด้อ กกสำสาอันไหน ตรงโค้งพอดีเลยอ่ะ รถคันนี้คือย้อนสอนนะ กกสำสาใหญ่โหโค้ง กกสำสาใหญ่โหโค้งโอ้ยมันก็แรงแล้วเนาะ กกสำสาใหญ่ โหโค้ง
นี่มัน
เสือโบแมน อุ้ยอุ้ย ไปไปพระเจ้าซอยกอยทอด <laughs> จอดยางโอ้ยได้เอาจอดยางจอดยาง เอาลง โอ้โหหัวกับว่าหัวตอนคืนเนี่ยเลยเดี๋ยวให้อายเพิ่นเบิ่ง
เพราะว่าสองเทื่อเปลี่ยน
กินหลังเนาะ โอ้ย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเอารถ เพราะว่าก่อนมานี่ก็เปลี่ยนไปรอบนึงล่ะ
โอ้จากนอกนี่อยู่ดี
นิ่งดีเนาะ โอเค
อย่างน้อย
แท้นี่นะ
ยังไม่อยู่
คือว่า
ของแท้นะจากนอกนี่นะ
ของแท้เลยแหละ
โอ้ของแท้
ไม่ใช่ว่าจากนายยันมันของแท้นี่
โอ้
เห็นไหมนะว่าเอาของแท้เลยเด้อเหรอ
แล้วว่าของแท้เลยเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งให้
นะ
แล้วว่า90อย่างแท้
อยู่เมืองอันนั้น
อยู่ใส่
อยู่เมืองก็เมืองเฟื่องเนาะ
บ่แม่นดอก90นะ
ลูกเฟือง ของแม่เนาะ
นี่พวกของแท้พวกแสนหนึ่งเลยแต่ว่าห้าลูกนี่เขาแสน
เอาบอก
ไปครับออกบินอีกเชื้อหนึ่งนะฮะโอ้โห ยางแตกรู้สึกว่าน้องป้าจะหนักบ่จังไหนเนี่ย <laughs> กินหลายนั่นแหละ
ไขมัน
เอา
ท้อง
ขนส่งครับอันนี้ งามนะ
เดี๋ยวค่ะ
ประตูไส้ ขี่มานะครับเห็นนี่ฮะ กลางถนนเลยอันนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะ
ข้างนอก
เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาหมู่น้องปาดนะครับน้
เลี้ยวซ้าย
องซันนี่นะน้องซันนี่
เลี้ยวซ้าย
มาเอ็ดงานอยู่นี่ ก็โชคดีหรือว่าโชคร้ายกับบูฮูกันนะเพราะว่ายางแตก แล้วก็แตกปั๊บก็เจอร้านเลย
เขาบอกนั่นเป็นความสุข
<laughs> เขาคิดว่า คือจะเจอร้านยากอ่ะ มันปิดร้านไปเบิดแล้ว เอาตอนนี้เฮากำลังจะไปหาหมู่น้องปากชื่อว่าน้องซันนี่ ผู้ที่ออกคลิปกับเฮาแรกๆเลยนะฮะเพิ่นมาเอ็ดเวียกอยู่เอ็ดงานอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นัดเจอกันอยู่นะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี่เอามาฮอดเฮือนหมู่น้องปราดแล้ว นะเมื่อกี้หลังจากที่เอายางไปตาบ <laughs> จำบ่ได้เลยเคยออกคลิปเฮาอยู่นะผู้นี้ ไฟมันกระพริบโพดเนาะ งามขึ้น
อย่างของเขาเลย
ฮะบกเข้าบ่
เขาแล้วนะ
ไอซ์เบอร์เป็นรูปโดเรมอนไว้ <laughs> น้องซันนีนะฮะน้องซันนีสบายสบายดีสบายดีน้องซันนี โอ้ยมันไก่อยู่เดียวบ่เห็นดอกไก่อยู่ น้องซันนี่นะฮะสมัยเข้าคลิปแรกๆในช่วงของกินวาซาบินะ กินวาซาบิปูอัดวันปูอัดดิแซลมอนวาซาบิ
แซลมอน
มื้อนี้กับพาได้ไปเจอกันแล้ว เสร็จแล้วก็เอา มือตัวนี้ <laughs>
แวะลิ้น
เอาโอเคเดี๋ยวเราค่อยออกไปลิ้นข้างนอกเนาะ